เห็นแต่ของเพิ่นแล้วก็แล้วใจของเพิ่นอยู่ปีที่แล้วบ่ได้ใช้
อ๋อ อ่าฮะ
ส่วนมากเป็นแบบนี้แหละแม่คือคนที่ใช้แล้วนี่บ้านข้างๆเพิ่นสิถามเลยเดะ
เออ
อือฮึ
ถามถึงตัวที่ใช้นะแต่เพิ่นก็บ่มีบ่มีโอกาสได้ใช้คือเขา
บ่มีล่ะเนาะนี่ก็ปีที่แล้วก็ว่าให้เพิ่นสั่งให้สั่งไอ้ตู้
เออ เพราะว่าเพิ่น ได้ใช้
ครับผม
สั่งให้แหน่ไอ้ตู้สั่งให้แหน่ก็บ่นั่นน่ะนะ
ครับผม อ่า ครับ
แล้วบ่เพิ่นบ่มีเงินแล้วบ่เพิ่นก็ยังน่ะนะที่แล้วเราเอาชุดน้อยเนาะ
ยัง ครับ
ชุดน้อยมันก็หมดแล้วก็สองปีบ่
เนี่ยนะ แล้วเรื่องของข้าวที่ได้มาได้ ได้หุงกินเองบ้างไหมครับคุณป้าได้กินเองไหม
ก็กินเองนั่นล่ะ
ได้กินเองเนาะ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างครับเอาเรื่องของคุณภาพของข้าวเลยที่เราได้มา
มันก็แนวเม็ดมันก็ตรงมันใสจั่งซั้นเนาะมันก็อ่อนนุ่มเด้
ครับผม
ข้าวมันหอมเนาะ
ครับผม
เออความหอมอ่อนนุ่มนั่น
เพราะว่าข้าวหอม
อ่าฮะ
เออ
และที่สำคัญคือ
บ่
เวลาไปสีแล้วเห็นแม่ตู่บอกว่าคือข้าวมันก็ยังเม็ดสวยอยู่ใช่ไหมฮะไม่ค่อยหัก
เม็ดสวยล่ะเนาะข้าวสอบหนึ่งเพิ่นก็ได้ฮอดเกือบพอร้อยพวกครึ่งกระสอบละสีลงสีน้อยนี่ มันรีบมันก็บ่มันหักก็บ่บ่หลายนั้น
มัน ตัวหักก็บ่ค่อยมีเนาะ
ครับผม
เออ
ฮะ
ไอ้ตัวลีบก็บ่ค่อยมีนะ
อย่างอย่าง
บ่เว้าตามจริงบ่แม่นเว้าย้องอีหลีแหละเว้าเว้าความจริงที่เฮาเว้ากันนี่ล่ะ
อ่าครับผม อ่ะ ใช่ ใช่ครับคือคือพูดไปเลยคือแบบ
เม็ด
เออ
ผมผมอยากเก็บข้อมูล
เออ
คือขอให้ว่าเป็นข้อมูลจริงๆที่คุณป้าได้ได้ได้ใช้มาแค่นั้นเอง
เออ แม่น โอ้ล่ะ
คันมันเขาปลูกเอาไว้แต่หัวปีคันคันถุงปุ๋ยหนึ่งคันน้ำหนักสี่สิบกว่าก็อยู่สี่สิบกว่าคือเก่านะ
อืมข้าวน้ำหนักบ่ลด
โอ้โห
บ่ลดนะ
มันบ่ลด
ครับแม่น
มันบ่ลด มันเพราะว่าลีบมันบ่ค่อยมี
โอ้ยถ้าถ้าพูดถึงว่า ปุ๋ยหนึ่งสี่สิบโลผมว่าก็หนักอยู่เหมือนกันนะแม่
ถ้า อืม
ก็สี่สิบสอง
สี่สิบ
แม่ถ้า
สี่
สี่สิบ
สี่สิบ
สอง
ข้าว
กว่าพู้นน่ะ
สามสี่สิบ
ครับผม
จ้ะ
เออ
ประมาณก็จบเนาะ
ถ้าข้าวที่เก็บส่วนมากน้ำหนักมันจะลดนะ
ก็เขามันเขามัน
ใช่ครับ
อย่าง
ตรงเขามันมีน้ำหนักดีนะ
อย่างสี่สิบนี่สิเหลืออยู่สามสิบหก
ครับผม
อืมเพราะว่ามันลีบเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ที่เขาโตที่นั้นมันมัน
น้ำหนักมันจะลดไปเรื่อย
มันลดนั่นน่ะแต่แต่นี่มันบ่ลดเขาว่าเพิ่นน่ะบ่ลด
อันนี้น้ำหนักบ่ลดเพราะน้ำหนัก
ครับผม
น้ำหนักไปเต็มตลอด
โอ้โหแต่พูดถึงว่าถ้าได้น้ำหนักดีเนาะ ผมว่ามันก็ก็คุ้มเหนื่อยนะแม่เนาะ
ก็
คุ้มแน่
คุ้มอยู่แล้ว
มัน
อยู่
ขนาดว่า ฉีดปี ปีละเทื่อเนาะเทื่อเดียวนะ
เจอเดียว
ครับ
ครั้งเดียวก็
ครับผม
ยานี่ก็จะเหลือไว้นะ
ครับผมอ๋อ
ฉีดไม่หมดนะ
ฉีดไม่หมด
หมู่เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นได้อันนั้นใหญ่ก็เท่านั้นก็ไปมาแบ่งสิขอแบ่งเพิ่นก็บ่ให้แบ่งเพิ่นก็สิแต่เพิ่นแต่ว่ามีก็ใส่ยาธรรมดาติก็มัน
ฉีดรอบเดียว
เพิ่นย้าน
ก็บ่นั่นติเนาะ
เพิ่นย้านบ่มีตัวยา
เออ
ยามันหมด
เพิ่นสิสั่งนำลูกเพิ่นเพิ่นก็
อืม
ของเพิ่นยังบัดนี้ก็สิสั่งก็เกรงใจหลานที่ว่าสิสั่งให้น่ะนะเกรงใจตูน่ะนะ
ครับผมครับผม อ๋อจ้ะ <chuckles>
ก็ย้านเพิ่นเสียเวลาเพิ่นบ่มีเวลาสิเฮ็ดให้สิสิสิอันนั้นให้เรา
ครับ
แล้วพ่อแม่เพิ่นบ่ได้เอาแล้วคง
<chuckles> แล้วก็เขาได้ได้เห็นกัน
เพิ่นสั่งแต่เพิ่นบ่เพิ่นสั่งก่อนแล้วบัดนี้ปีสองบ่เราได้สั่งน่ะเฒ่า
ครับ ครับผม
บางบางทีก็เขาสิสั่งใส่ทั้งฝุ่นก็บ่จักเพิ่นเนาะ
อืม
ครับ
ใส่ทางบ้านให้เพิ่นนะ
ครับ
แต่อยู่ทางพู้นมันมีตลอดนะแม่
บ่
มีสินค้าไว้ตลอดเพิ่นก็มาเอาไปตลอดนะ
อืม ใช่ฮะ
แรกแรกก็บ่มีคนเห็นพอแต่เริ่มฉีด
เดี๋ยวเอาไปเอา
ข้าวมันเริ่มสิติดเขียวมาเพิ่นก็เริ่มเริ่มมาถามเนาะ
เออ คือสั่งช้า
เขาเขา
เริ่มเขียวเริ่ม
แท้เพิ่นว่าคือบ่สั่งตั้งแต่ต้นข้าวยังน้อยๆก็ใช้ได้เพิ่นว่า
เขา เขาตั้งท้องแล้วสิได้อยู่บ่
ได้ครับ
ใช้ได้
ส่วนมากจะฉีดข้าวตั้งท้องไง
อืม
ครับ ช่วงข้าวเริ่มตั้งท้อง
เพราะมันช่วยเรียกน้ำหนักให้ให้ขึ้นรวงฮะ
ครับ
บ่เฮาสิเฮาบ่สิบ่เอาปุ๋ยเม็ดนะเฮาสิบ่เอาปุ๋ยเม็ดเฮาสิเอาตัวนี้เลยนะ
มันสิ
ครับผม
ข้าวมันสิบ่ลั่นนะ เวลามันถอกมันสิออกเสียง เม็ดสิบ่ลีบเวลาตั้งท้อง
เพราะว่าเว้นเขาเฮาเขาเบ้าเฮาก็ย้านมันคันเอาเข้าปุ๋ยเม็ดมันก็สิตายขาวนั้น
ครับผม
แต่ถ้าแม้นมัน
แต่ปุ๋ยเม็ดก็ได้ข้าวแล้วข้าว
ออกรวงมาแล้วอย่าเพิ่งฉีดก็ได้
ครับ
บ่บ่แนะนำนะ
ข้าวพันธุ์เบ้าข้าวทอกกวนน่ะ
ช่วงข้าวออกรวงนะ
จ้ะ
มันยังบ่ทันได้ให้น้ำนมนะ
อืม อืม
คือย้านมันตายขาวคือว่านะ เพราะมันกินปุ๋ยนะ
อืม
อืม
ช่วงที่ข้าวมันกำลังออกรวงใหม่ใหม่
เฮาบ่ทันออกดอกคนเฮาบ่ทันออกดอก
ข้าว <laughs> ครับ ถ้าบ่ออกฉีดบ่เป็นหยัง
มันก็เริ่มแล้ว ข้าวเบ้านะเริ่มแล้ว
ก็เริ่มอยู่เป็นเขาเบ้าเฮาของเอ้เฮาหว่านหลัง
ครับ
เฮาหว่านหลังเฮาสิใส่
ใส่อัตราการใส่
อย่างอย่างว่าคุณป้าถ้าคือถ้าเคยเคยใช้แล้วผมมองว่าก็ไม่ยากแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเคยใช้แล้วนะ
บ่อยากได้ก็ใส่อยู่
ฉีดตอนไหนก็คือคือมันฉีดช่วงไหนก็ได้ฮะฉีด
เคยใส่อยู่
มันมีอัตราการผสมก็มีอยู่นำฝานั่นแหละ
ง่าย นะฮะ ใช่ฮะเนี่ยเดี๋ยวอ่านดูในคู่มืออีกทีก็ได้ครับแต่ว่าก็ง่ายอยู่
วิธี
อ่าน
ฮะเคยใช้แล้วไม่ยาก
ไปใส่แล้วล่ะ
อืม
เอ็งเกียตายอยู่เราเกิดบ่หรอ
โอ้ นั่นเนาะเนาะใจอ่อนยังได้แน่
ไอ้ตู้ใจนะ
อืมเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนล่ะ
ได้จ้าได้จ้าคุณป้าขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลนะครับคุณป้า